สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมจะเรียนให้ท่านได้รับทราบถึงความสัมพันธ์ระหว่างการดื่มแอลกอฮอล์ ในคนที่เป็นโรคเกาต์ โรคเกาต์ ถือเป็นข้ออักเสบชนิดหนึ่ง โดยเป็นผลเนื่องมาจากการที่คนผู้นั้น มีระดับของกรดยูริกในกระแสเลือดในปริมาณสูง ท่านผู้ชมครับ แอลกอฮอล์ที่คนเราดื่มเข้าไปนั้น ถือว่าเป็นแหล่งที่สำคัญ ที่ทำให้คนดื่มเนี่ย เกิดมีสารชนิดหนึ่งที่มีชื่อว่า Purines ในปริมาณสูง เมื่อเราดื่มแอลกอฮอล์เข้าไปแล้ว ร่างกายจะเปลี่ยนแอลกอฮอล์เป็น Purines จากนั้นมันก็จะสลายสาร Purines ได้กรดยูริกขึ้นมา เมื่อตกผลึกลงไปในข้อ ก็จะก่อให้เกิดมีอาการปวดขึ้นมา ท่านผู้ชมครับ มีผลของการศึกษาชิ้นหนึ่ง ได้ทำการศึกษาในคนจำนวน เจ็ดร้อย กว่านาย ซึ่งมีการดื่มแอลกอฮอล์นี่นะครับ โดยที่ไม่บอกชนิด อาจจะเป็นเบียร์ เป็นไวน์ หรือเป็นวิสกี้ก็ได้ ปรากฏว่าภายในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ประมาณ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ จะเกิดมีอาการปวดข้อขึ้นมา โดยที่เขาผู้นั้น จะต้องมีการดื่มแอลกอฮอล์มากกว่าหนึ่งดื่มมาตรฐาน ยกตัวอย่างเช่น ไวน์ หนึ่งดื่มมาตรฐานมีค่าเท่ากับหนึ่งแก้ว โดยเขาจะต้องดื่มไวน์ตั้งแต่หนึ่งถึงสองแก้วขึ้นไป ถ้าเป็นเบียร์ หนึ่งดื่มมาตรฐานมีค่าเท่ากับเบียร์หนึ่งกระป๋อง หรือสามร้อยห้าสิบกว่าซีซี ถ้าเขาดื่มตั้งแต่สองกระป๋องขึ้นไป ก็จะก่อให้เกิดมีอาการตามที่กล่าว ถ้าเป็นวิสกี้ หนึ่งดื่มมาตรฐานมีค่าเท่ากับสี่สิบห้าซีซี ถ้าดื่มตั้งแต่หนึ่งดื่มมาตรฐานขึ้นไป ก็จะก่อให้เกิดมีอาการปวดข้อขึ้นมาได้ทันที โดยมันจะเกิดขึ้นได้ถึง สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จากข้อเท็จจริงดังกล่าวนี้เอง เขาจึงแนะนำว่า หากท่านเป็นโรคเกาต์ ควรหลีกเลี่ยงจากการดื่มแอลกอฮอล์ ไม่ว่าแอลกอฮอล์นั้นจะเป็นชนิดใด ท่านผู้ชมครับ สำหรับวันนี้ผมขอยุติลงแต่เพียงแค่นี้ สวัสดีครับ